กลับมาสู่ในเรื่องของการ test เครื่องเมื่อวานเขาเรียกว่าต้องมือความก่อนฮะ เท้าดิเท้า ต้องเท้าความก่อนเมื่อวานเนี่ยเป็นค่ายเขียวเรากลับมาเป็นค่ายแดงกันบ้างที่ถูกกว่าแรงกว่าหรือเปล่าดังนั้นวันนี้เราจะเปลี่ยนแค่การ์ดจอครับเป็น RX 6600 ครับแรม 8 GB 128 บิต CPU ครับ i3 12100F นะครับ 4 Core 8 Thread Turbo 4.3 นะครับดังนั้น 18,490 เดี๋ยวรอดูผล test แล้วกันคุณเสือผมลืมบอกว่ามันมีของแถมด้วยนะมันมีแผ่นรองเมาส์ ASUS TUF Gaming P1 ด้วยนะนี่แถมด้วยนะแล้วก็เมาส์ ASUS TUF Gaming M3 เมาส์จาก ASUS TUF นะครับเกมแรกครับ Hogwarts Legacy ครับ Full HD ปรับ Ultra FSR Balance นี่คือ Hogwarts ปรับสุดแล้ว frame rate ประมาณ 77-80 เฟรม ก็จบหรือเปล่าฮะ ดูว่าบางคนบอกพี่เปาพลังดิบไหวปะนี่คือพลังดิบละ ยืนได้แต่เหนื่อยอาจจะต้องปรับลงเหลือ High หรือว่า Medium นี่คือพลังดิบล้วนๆแต่ว่ายืน Full HD ได้ 60 เฟรมอยู่แถวๆเทือกนี้ต่อไป FiveM เมืองแฟมครับจะเป็นยังไงครับ เป็น Full HD FXAA เป็น On FSA เป็น X2 ตรงนี้สุดหมดอยู่แล้วอยู่คนเดียวเท่าไหร่ครับ150 เฟรมFull HD อยู่คนเดียว150 เฟรมตรงนี้132 เฟรม130 เฟรมตรงนี้แล้ว Full HD ปรับสุดได้อย่างนี้ครับเสือครับแม่86 เฟรม90 เฟรม 18,000 ครับโหเสือฮะเกินไปปะวะอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยต่อไปครับ Forza Horizon 5 Full HD ปรับ Ultra นะ117 เฟรม122โอ้โห จบเลยหรือเปล่าครับนายฮะคู่กับจอ144 เฮิร์ตซ์นี่จบเลยนะคุณเสือเขาเรียกว่าเต็มกราฟถ้าอย่างนี้ 2K ก็ได้เดี๋ยวเทให้ดู100 เฟรมเฮ้ย 2K นี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะForza 2K 102 เฟรม100โอ้โหต่อไป Warzone 2.0 ครับ Full HD ครับปรับ Ultra FSR Balance โอเคเฮ้ย ไอเสือตัวไอตัวมันว่ะ Full HD Ultra FSR Balance 140หืม เอาถามจริงๆเหรอวะเฮ้ยมันจบหรือเปล่าฮะมันจบหรือเปล่าฮะคุณเสือฮะกูขับคอปเตอร์ด้วยฮะแม่ Marvel Spider-Man Miles Morales Full HD เปิด FSR Balance ปรับไว้ที่ High ครับกดไป110 116โอ้โห เสือ มันทำไมมันสูงจังครับแม่นี่คือ Cyberpunk 2077 Full HD กราฟิกเป็น High FSR Balance ทุกอย่างโอ้โห High หมดครับอุ๊ย 18,000 Cyberpunk กูล่อไป120 เฟรมตายแล้วก็บอกแล้วไงว่ามันโอเคทำไมไม่เปิดเลยอ่ะเห็นปะล่ะ Red Dead Redemption 2 Full HD Ultra ที่เหลือเป็น High FSR Balance โอ้โห แล้วเครื่องอื่นขายยังไงก่อน เออโอ้โหม้ามาไวชิบหายเลยม้าดีกระโหลกจริงๆครับแม่อันนี้ขอขาหนึ่งได้ไหมฮะ110โอ้นี่แรงนะ อ่ะ ไปกันต่อครับที่ Valo เห็นปะเนี่ยมันก็ Full HD ปรับสุดเท่าไหร่ครับ 300 กว่าเฟรมก็ เฮ้ย มันก็จบไม่ใช่หรอ อันเนี้ยเป็น Full HD นะ 350 330 นี่คือ Full HD ครับ โอ้ดูดิ one tap คุณเสือครับ อ่ะต่อไปครับ PUBG ครับ Full HD Full HD Very Low Texture กันจะเป็น Ultra ด่านวัดเหรอ ใช่เหรอ นี่ด่านประเทศไทยเหรอ ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย นี่ด่านไทยด้วยเหรอ โอ้ย เยอะนะ ถ้าเล่นในเฟรมเนี่ย โอ้โห มันเยอะจริงๆนะ ผมไม่ได้โกหกนี่ด่าน deathmatch นี่คือเฟรมนี่กระจุยกระจายไปเลยฮะ เฮ้ยทำไมเฟรมมันสูงขนาดนี้มันเวอร์ปะเนี่ย ต่อไป Last of Us Part 1 ครับ หลายคนอยากรู้ กราฟิกตรงนี้เป็น High นะที่ Full HD เปิด FSR Balance เฮ้ย ไม่แย่นะ แล้ว Full HD เป็น High แล้ว18,000 Last of Us เป็น100เฟรมนะคุณเสือ 70 เฟรม 70 กว่าเฟรม กูว่าทำไมอาร์ตมันไม่ตื่นเต้นเลย อ๋อ มันน้องมันเป็นคนตัดงานให้ผมฮะ ดูดิ เฮ้ย ผมมองว่าไม่แย่นะ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ CPU ครับ i3 12 100F นะครับ 4 Core 8 Thread Turbo 4.3 แรมเป็นคู่ครับ Kingston Fury RAM 16 GB bus 3,200 MHz จาก Kingston Fury Dual Channel Storage ผมให้เริ่มต้นไปครับ จาก Lexar NM 620 256 GB Read Speed 3,500 เมกตรงนี้ Mainboard ครับ จะเป็นตัว ASRock H610M HVS/M.2 อันนี้ใส่ M.2 ได้อยู่แล้ว ภาคจ่ายไฟ 7 เฟสการ์ดจอ ASRock ตัว Challenger จะถูกเรียกเข้ามาครับ RX 6600 ครับ แรม8 GB 128 บิตนะครับ Power Supply เหมือนเดิมครับ 600 วัตต์ 80 plus ไว้ครับ จาก Aerocool U7 Power 600 วัตต์ 80 plus ไว้ครับ เคสนั้นเป็น iHAVECPU ที่เป็นตัว 3 Glass ตรงนี้ X1 Glass RGB อ่ะต่อไป CPU Z ครับคุณเสือครับ i3 12100F 4 Core 8 Thread Cache รวมกันตรงนี้ 17 Meg 4.3 GHz Turbo Alder Lake ครับ Mainboard ครับ ASRock H60M HVS/M.2 PCIe 4.0 ครับ ตรงนี้ Memory 16 GB DDR4 bus 3,200 Dual Channel 16 GB DDR4 และ SPD เป็น RAM Kingston ชิปนันยาครับ Graphic Card เป็น AMD Radeon RX 6600 จะ ASRock กินไฟ 100 วัตต์เองนะ กินไฟไม่เยอะนะ Shader เป็น 1792 ครับ RAM 8 GB ครับ GDDR6 128 บิต Bandwidth 224 GB ไม่ต้องสงสัยในเรื่องของผล test เพราะว่าผล test นั้นได้บ่งบอกไปเรียบร้อยแล้ว 18,490 ทรงดีสุดในว่า 18,000 หาตัวที่มันกินเครื่องนี้ยาก คุ้มหรือเปล่าก็ลองตัดสินใจดูแล้วกัน เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย